สวัสดีครับสวัสดีสมาชิกที่เคารพรักทุกท่านนะครับสวัสดีกัน ยามเช้านะฮะใน วัน วันนี้วันอะไรเอ่ยนะครับ วันที่สี่นะครับวันที่สี่นะฮะ นะครับก็เป็นวันทำงานของผมอีกวันหนึ่งนะฮะก็ มีเวลาช่วงเช้าก็นำข้อมูลมานำเสนอให้กับสมาชิกนะครับใน คลิปที่แล้วนะฮะผมก็จับ ประกบคู่ หรือจะใช้คำว่าจับดิบๆเลยนะครับจับดิบๆเลยนะครับก็ได้เลข นะครับได้เลขมา เอ่อ อยู่ เดี๋ยว หลายชุดนะครับหลายชุด จับดิบก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะมาทำการเทียบล็อกนะครับเทียบล็อกซึ่ง ซึ่งผมก็เทียบล็อกไว้เบื้องต้นแล้วนะครับนะฮะเดี๋ยวก็ จะนำมาลงให้กับสมาชิกได้ รับชมกันนะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับขออนุญาต <coughs> ฝากคำเตือนนะครับ ช่องคนค้นเลขทำเลขด้วยใจบายกุ้งนะครับ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะฮะช่องคนค้นเลขนะครับไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิดนะครับข้อมูลในช่องใช้เป็นเพียงแนวทางให้ท่านได้เลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเช่นกันนะครับ ก็มา ดูนะครับผมจะ นำสูตรมาแบ่งปันให้กับสมาชิกนะครับ นะฮะก็เป็นสูตรที่ ยังเดินน้อยอยู่นะครับยังเดินน้อยอยู่แค่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเก้างวดนะครับ เก้างวดนั้นผิดไปหนึ่งงวดนะครับนะฮะงวดที่ออกสองเจ็ดสองนะครับ นะนะครับหนึ่งไปลงล่างนะครับหนึ่งไปลงล่างซะนะฮะเนี่ยนะครับ โอเคมาดูกันนะครับ ในสูตรนี้นะครับโฟกัสที่สูตรฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้เดี๋ยวค่อยอธิบายนะฮะ นะครับสูตรฝั่งนี้เดี๋ยวผมจะปิดไว้ก่อนเดี๋ยวสมาชิกจะ งงนะครับอืมเอาข้างเดียวก่อนนะครับ สูตรเด่นบนนะครับเด่นบนนะฮะ ใช้ สิบบนนะครับบวกสิบบน บวกหน่วยบน บวกหน่วยบน บวกสิบล่างบวกหน่วยล่างนะครับ นะฮะ สิบบนบวกสิบบนบวกหน่วยล่างอ่าบวกหน่วยบนบวกหน่วยบนนะฮะบวกสิบล่างบวกหน่วยล่าง นะครับผลออกมาบวกห้า บวกสี่นะครับ นะฮะ นะครับแบบนี้นะนะครับ เรามาดูกันครับงวดที่แล้วนะฮะผมญาตจะไปไวนิดนึงนะครับ งวดที่แล้วนะครับ สิบบนบวกสิบบนคือสองบวกสอง บวกหน่วยบนบวกหน่วยบนก็คือบวกห้าบวกห้านะครับบวกสิบล่างคือบวกเจ็ดบวกหน่วยล่างคือบวกศูนย์นะครับ สองบวกสองบวกห้าบวกห้าบวกเจ็ดบวกศูนย์นะครับ นะฮะสองบวกสองเป็นสี่นะครับสี่บวกห้าเป็นเก้า เก้าบวกห้า ได้สี่นะครับสี่บวก เจ็ดนะครับได้หนึ่ง หนึ่งบวกศูนย์ได้หนึ่งนะครับนี่นะครับ หนึ่งบวกห้าแต้มเป็นหก หกบวกสี่แต้มเป็นศูนย์นะครับก็เข้าสองตัวเลยนะครับผลออกสองหกหนึ่ง เข้าสองตัวเลยนะครับ มาดูกันในงวดนี้นะครับงวดนี้นะฮะ จะได้เลขเด่น ชนกับเลขที่เราคาดหวังไว้หรือไม่นะครับ หกบวกหกบวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกหกบวกเก้านะครับหกบวกหกเป็นสิบสองนะครับใช้เลขสอง สองบวกหนึ่งเป็นสาม สามบวกหนึ่งเป็นสี่ สี่บวกหก นะครับสี่บวกหกเป็น สิบนะครับใช้ศูนย์ ศูนย์บวกเก้าได้เก้า เก้ามาแล้วครับ ผมว่างวันนี้ใครให้ดับเก้าผมว่าอาจจะไส้แตกได้นะครับผมว่านะนะครับ เพราะว่าเก้าเด่นเหลือเกินนะฮะ เก้าบวกห้าได้ สี่ สี่บวกสี่นะครับ ได้ แปดนะครับ เด่นบน นะครับสูตรนี้ได้เก้าสี่แปด นะครับเก้าสี่แปด รอผลนะครับว่าจะออกอะไรนะครับในเด่นบนสูตรนี้นะครับ ดูไว้ก่อนนะครับถ้าชอบอ่า เลขจากเด่นบนของผมชุดไหนก็นำไป วิเคราะห์กันได้นะครับนะฮะสูตรก็ถ้าตามไม่ทันก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันนะครับ สูตรผมลงให้นะฮะสูตรผมลงให้นะครับแล้วก็อย่างที่ผมบอกนะครับบางทีผมจับเลขไม่เก่งไม่เข้านะครับก็สมาชิกก็นำเลขผมไปจับกันเองได้เลยนะครับนะฮะ หรือจะไปจับกับเลขของ แอดมินท่านอื่นๆก็ได้นะครับโอเค สูตรนี้ได้เก้าสี่แปดนะครับนะฮะเดี๋ยวเรามาดูสูตรนี้กันนะครับ จะเลอะเทอะหน่อยนะครับเพราะว่าผม สมุดเล่มนี้นะฮะสมุดเล่มนี้ผมใช้เป็นสมุดที่จุดจดสูตรแล้วก็ทดลองสูตรนะครับสูตรที่ยังทดลองอยู่เนี่ยก็จะ อยู่ในสูตรนี้นะครับ สูตรนี้เช่นกันนะครับเด่นบนนะครับร้อยบวกร้อยบวกร้อยบวกหน่วยล่างบวกหน่วยล่างผลออกมาบวกสี่หนึ่งสองนะครับสี่หนึ่งสองนะนะครับก็ เดินมาพร้อมกันนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเก้างวดผิดหนึ่งงวดนะครับ ผิดหนึ่งงวดนะฮะงวดนี้งวดที่ออกเจ็ดแปดเจ็ดนะครับนะฮะ อ่ะ มาดูกันนะครับในงวดที่ผ่านมานั้นนะครับ สูตรคือ ร้อยบวกร้อยบวกร้อยบวก หน่วยล่างบวกหน่วยล่างผลออกมาบวกสี่บวกหนึ่งบวกสองนะครับ นะฮะ เจ็ดสามยี่สิบเอ็ดก็ใช้ก็คือเลขหนึ่งนะครับใช้เลขหนึ่งหนึ่งบวกศูนย์ได้หนึ่ง นะครับ นี่ครับหนึ่ง บวกสี่ได้ห้าห้าบวกหนึ่งได้หกนะครับ หกบวกสองได้แปดนะครับ อ่านะครับได้แปด สังเกตไหมครับว่าสองสูตรนี้ชนกันที่เลขหนึ่งกับเลขหกนะครับ นี่นะครับ นี่ชนหนึ่งนะครับหนึ่งชนหนึ่งหกชนหกนะครับ นะมาทั้งคู่เลยนะครับหนึ่งหกหกหนึ่งนะครับ ถ้าจับเป็นคู่โต๊ะนี่ยังไงก็ได้นะครับ นะอ่ะมาดูกันงวดนี้จะได้เลขอะไรนะครับ สองบวกสองบวกสองเท่ากับหกนะครับหก บวกเก้า นะครับได้สิบห้าใช้เลขห้า ห้าบวกเก้า ได้เลข สี่ นะครับ สี่บวกสี่เป็น แปดครับ แปดบวกหนึ่งเป็น เก้า เก้าบวกสองเป็น หนึ่งครับ สูตรนี้ได้สี่แปดเก้าหนึ่งชนกันสองตัวอีกแล้วครับ นะฮะ ชนกันสองตัวอีกแล้วครับ นี่ครับชนเก้านะครับ นะฮะชนสี่ ตัวไหนจะมาหรือจะมาด้วยกันนะครับ สังเกตนะครับสมาชิกครับ นะฮะ เอาให้สังเกต ตรงข้อมูลเด่นนี้นิดนึงนะครับ มาสองตัวเนี่ยนะครับ สามงวดแล้วนะครับ งวดที่ออกห้าหนึ่งเจ็ดก็มาเจ็ดหนึ่ง งวดที่ออก เจ็ดสองห้ามาคู่โต๊ดเจ็ดสอง งวดที่ออก สองหกหนึ่งงวดที่แล้วนะครับมาหกหนึ่ง งวดนี้จะยังไงครับ นะฮะ นี่ครับ ออกสามตัวเลยนะครับ เก้าสี่แปดเก้าสี่แปด เก้าเดี๋ยวลองจับแต้มดูก่อนนะเก้าบวกสี่ได้สิบสามนะครับสิบสาม อ๋อแต้มหนึ่งนะฮะอันนี้แต้มหนึ่งนะครับ ชนกันสามตัวจะมาตัวไหนครับ หรือจะมาด้วยกันทั้งคู่เลยมีโอกาสเป็นไปได้ไหมฮะนะครับ เก้าสี่แปด แปดสี่เก้า สี่แปดเก้า สี่เก้าแปด นะครับ นะฮะชนกันสามตัวเลยครับ โอ้ นะครับโอเคครับเดี๋ยว คลิปนี้นะครับผมขออนุญาตลาสมาชิกเป็นคลิปสั้นๆนะครับ ให้สมาชิกดูไว้นะครับเด่นเราได้เก้า สี่แปด หนึ่งสูตรนะครับ สี่แปดเก้าหนึ่งอีกหนึ่งสูตรนะครับ นะฮะก็ฝากสมาชิกไว้สำหรับเด่นบนสูตรนี้นะครับก็นำไปใช้ได้นะครับสูตรก็เนี่ยครับ ที่ผมขีดขีดไว้นะครับ บวกกันเท่าไหร่บวกกันกี่ครั้งนะครับนำสมาชิกลองไปนำไปใช้ดูลองไปคำนวณย้อนหลังกันดูนะครับว่าสูตรเข้าจริงไหมนะครับ ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ย ผมจะมาจับคู่โต๊ดจากเด่นนะครับจากเด่นนะฮะ จับคู่โต๊ดจากเด่นแล้วก็เดี๋ยวนำไปเทียบล็อกกันนะครับสำหรับคลิปนี้แอดกุ้งขออนุญาตลาไปก่อนนะครับฝากสมาชิก กด กดติดตามกดไลค์กดแชร์ ให้ผมด้วยนะครับนะฮะไม่ต้องแชร์ก็ได้ครับแค่กดติดตามไว้กด ถูกใจผมก็ดีใจอย่างยิ่งแล้วครับนะฮะ สำหรับท่านสมาชิกใหม่นะครับแล้วก็ขอบคุณท่านสมาชิกเก่า แล้วก็ใหม่ที่จะเข้ามาด้วยนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะครับปลอดภัยจาก โรคร้ายโรคภัยไข้เจ็บปลอดภัยจากโควิดนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะมา ทำข้อมูลอะไรให้สมาชิกนั้นนะครับ รอชมกันนะครับรอชมกันนะฮะสำหรับวันนี้แอดกุ้งขออนุญาตลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ